ระหว่างนี้ท่านผู้ชม ให้ ขอชุดชาวบ้านบางระจันหน่อย
ละครนะคะ
ฮะ ระหว่างนี้เขา sound check เพราะยังเป็นประเด็นร้อนอยู่ digital footprint มีความอ่าไหนดูเลย
ข้าใจของดีกับเจ้า ว่าอย่างไร
ข้ามีปัญหา ฟันข้ามันเป็นแบบนี้
ข้าใจของดีกับเจ้า อ่ะเอาของดีไป นี่เขาเรียกว่า ยาสีฟันมันขายดีมาก
ขอบคุณครับท่านอาจารย์
ยามมีศึกเราก็สู้สุดใจ มิให้ใครมาดูถูกศักดิ์ศรี
เฮ้ย เฮ้ยใครทำอะไรวะ
ไอ้พวกโจรมันกำลังจะมาบุกหมู่บ้านเราท่านรีบไปแจ้งท่านขุนแล้ว
แข็งใจไว้ก่อนแข็งใจไว้ ท่านขุน ไอ้พวกโจรป่ามันมาบุกหมู่บ้านเราแล้ว
งั้นเจ้าจงไปบอกข่าว ให้ทุกคนในหมู่บ้านได้เตรียมตัวเอาไว้ ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องปกป้องหมู่บ้านของพวกเรา
ถึงข้าจะเป็นหญิงข้าจะปกป้องหมู่บ้านด้วยชีวิต
แม่เจอนะจะกุดหัวมันนี่ขาดเลยคอยดู
ข้าก็จักไม่ยอมให้พวกมันมาทำลายพวกพ้องของข้า
นี่จ้ะพี่อาวุธ
นี่เอาไปให้พวกเรา
คราวนี้แม่จะทำอาหารให้สุดฝีมือเลยกองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง
จ้ะแม่ ฉันก็กำลังต้มยาให้พวกทหารเหมือนกัน
ดีแล้วลูก
พวกเจ้าจงลุกขึ้นสู้ เพื่อปกป้องบ้านปกป้องเรือนของพวกเจ้า และถ้าหากจะตาย ข้าก็ขอตายบนแผ่นดินนี้
พวกมึงอยากตายกันแล้วใช่ไหม
กูจะเผาเลือดพวกกูให้ราบคาบ ผู้หญิงกูก็ไม่เว้น
ฆ่ามันให้หมด ข้าจะตาย ข้าก็ขอตายร่วมกับพี่น้องของข้า และขอตายบนแผ่นดินนี้
เฮ้ย จอยจอยจอยแย่แล้วแย่แล้ว เพื่อนเราเนี่ย สวยวินเนี่ยเลือดอาบเต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนนี่เขาประชุมกันอยู่เองอะหลับกลางค่ำกลางคืนไม่รู้จักนอน อาร์ โอ วี ทั้งคืน หัดทำงานซะบ้าง
ใช่พี่ออฟเราแย่แล้วจริงๆด้วยเนี่ยใกล้วันงานเต็มทีพรีเซนเตอร์ยังหาไม่ได้เลยจะยังไงเนี่ย
บิ๊กบอสครับ ถ้าเราหาพรีเซนเตอร์ไม่ทัน เราก็โปรโมทงานไม่ทันนะครับ
ไม่ต้องกังวลหรอกครับ ทุกปัญหามันมีทางแก้อยู่แล้ว โดยเฉพาะสำหรับเรื่องนี้ พี่ได้เตรียมทางแก้ไว้แล้ว
ภาพตัดไปจริงๆเป็นการเปิดตัวบอสมิน
ค่ะน้องมินพิชยา
ณเวลานั้นเนี่ยใช้คำว่าพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ท่านผู้ชมอ่ะ ก็ นี่ อันนี้ต้องขออนุญาตเพจอ่า YouTube The iCon อ่ะที่ต้องเจาะจอเป็นเหตุผลเพราะเดี๋ยวปลิว
อืม
อ่ะตอนแรกเจาะไม่ทัน เออ แล้วนี่ยังไม่นับนั้นนี่ระหว่างรอเวลาท่านผู้ชมรอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง เอ่อ ระเบิด
อ่ามีปฏิบัติการซ้อนแผนจับโจรปล้นเครื่องบินอีกอะค่ะ
เอ่ออ่าตำรวจสนบางเขนอ่าสนอะไรนะ บางเขนไหมบางเขน
ตรงนั้นบางเขนบางเขน
ได้รับแจ้งอ่าใกล้กับอาคารของ The iCon
The iCon
อ่าไปพบระเบิด เป็นระเบิดนี่
เนี่ยค่ะอยู่ในกล่องแบบนี้แล้วก็เหมือนเป็นสามแท่งแล้วพันกระดาษมีต่อวงจร
นี่เอายางล้อมเลย
ค่ะ
เรียกชุดกอบเก็บกู้วัตถุระเบิด
อี โอ ดี มาเลยค่ะ
นี่ท่านผู้ชม เออณวันนั้นผมได้เห็นภาพใครก็ต้องกลัวนะ เพราะดูสภาพมันคือระเบิดเลยใช่ไหม ปรากฏว่ายังไง นี่
คือต้องกันไม่ให้คนไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเสร็จแล้วก็เอายางรถเนี่ยล้อมไว้
อืม
แล้วก็เข้าไปเก็บกู้ค่ะ
อ่า นี่ อ่านนักของนักข่าวนี่ต้องคลานสังเกตการเลยนะ ปรากฏว่าต่อมาผู้กำกับสน.บางเขนยืนยันว่าได้ตัวแล้ว สอบปากคำจากพนักงานของบริษัท The iCon นี่แหละ เอ่อเป็นเขาเรียกครีเอทีฟ
ค่ะ
รับว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการถ่ายทำ The iCon The Series
อ่า
เป็นกรณีที่กลุ่มบอสทั้งหลายเนี่ย ได้ร่วมกัน
ซ้อนแผน
ซ้อนแผนจับโจร
ใช่
ปล้นเครื่องบิน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่มีระเบิด ก็มีช่วงเวลาของการสับเปลี่ยนระเบิด บางช่วงวางยาสลบ บางช่วงลักษณะใช้เงินปลอม อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น ปฏิบัติการนี้เหล่าบอสรับบทตั้งแต่เป็นแอร์โฮสเตสก็มี แต่คนสำคัญที่สุดก็คืออ่า คุณกัน อ่าแล้วก็ไม่ใช่คุณกันบอสพอล บอสพอลนี่เป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการซ้อนแผนจับโจรปล้นเครื่องบิน อ่าเรื่องนี้มันเฉลยตรงที่ในภาพยนตร์ไม่ใช่ ในซีรีส์ตอนนี้ ไอ้กล่องวัตถุระเบิดเนี่ยมันอันเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
มันอันเดียวกันเลย นี่
นี่นี่เห็นไหมคะ ขาดแต่เวลานับถอยหลังนอกนั้นเป๊ะเลยค่ะ
นี่ เออทราบต่อมาว่า เอ่อ อะไรนะ ครีเอทีฟเอามาทิ้งขยะ แม่บ้านเห็นมันเป็นกระเป๋าไปเก็บเอามา แล้วปรากฏว่ารปภเห็นมันต้องสงสัย เอาออกมา แจ้งตำรวจ เรียกว่าทีมปฏิบัติการ The iCon ที่ว่านี้ลืมบอกแม่บ้าน อ่ะเราไปดูกันสักนิดหนึ่งระหว่างรอท่านผู้ชมเข้ามาสะสมยอดสักนิดหนึ่ง
หมดเลยวะเนี่ย
For further information, please read the safety instruction card located in the seat pocket in front of you.
Would you like some dip?
Yep, water please. Thank you.
เฮ้ยหยุด นี่คือการปล้น และในนี้มีระเบิดอยู่ Shut up! แล้วเซล ใครเก็บเงินไว้ส่งเงินมา อยู่ที่แกป่ะ ลุกดิเงินอยู่กับพวกมึงใช่ไหม บอกให้มึงลุกเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะอย่าเสือก มีใครอยากเสือกอีกไหม เอ็นมาดิเอ็นมาดิมาดิ เอ็นก่อน เอ็นก่อน
Calm down, sir. Calm down. All right.
Open. Where's the money? What is inside? Open!
Okay, easy, easy. Don't shoot.
Open, I say! Here! Open it! Faster! Come on!
เฮ้ยโดนมัดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย นี่แกพวกเดียวกันหมดเลยวะเนี่ย
พี่รู้หมดแล้วที่มันจะมาปล้นเงินสิบล้านบนเครื่องบิน
แล้วพี่มีแผนว่าไงครับ
สวยเตรียมเงินสดสิบล้านบาทไว้ในกระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โซดาจะคอยบอกความเคลื่อนไหวของโจร มันจะใช้ระเบิด ที เอ็กซ์ สี่สองห้าเก้า ขู่ปล้นเงินบนเครื่องบิน
ต้องดึงความสนใจพวกโจร
เงินอยู่กับพวกมึงใช่ไหมบอกให้มึงลุกเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
เดี๋ยวผมจะสลับกระเป๋าระเบิดตอนที่เราทำเครื่องตกหลุมอากาศ นี่คือระเบิดปลอมครับบอส
Okay. Calm down, sir. Calm down.
แล้วเราจะถอดรหัสระเบิดพวกมันได้ยังไง
เรื่องระเบิดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่แลบกับปีเตอร์
Open it, say. Here. Open it.
ส่วนในโจรสามคนเนี้ย เดี๋ยวเราจะจับมัน
พี่ตาย
นี่ครับบอสยาสลบอนุภาคระดับนาโน
ส่วนนี่คือแหวนที่ฝังยาสลบเอาไว้
สั่งการผ่านแว่นกดทีเดียวสลบทันที
งั้นตามนี้นะ เดี๋ยวคอนทีม ไอ้เงินปลอมพวกเนี้ยเหรอที่แกต้องการ
ยังเศษกระดาษด้วย
พอสมควร ท่านผู้ชม อ่า นี่คือเดอะซีรีส์เลย คาดว่ามีหลายเรื่องแล้วเนี่ย อันนี้นำมาเสนอเพราะมันเจอเรื่องระเบิดปลอมไง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อ